วันนี้มันเป็นคิวของการเราจะพูดถึงแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เรียกได้ว่าอยู่กับคนไทยหรือว่าอยู่กับผมเนี่ยมาค่อนข้างนานพอสมควร เครื่องนี้จะประกอบไปด้วย MSI ทั้งหมดนะครับ MicroStar International นั่นเองหรือว่ามังกรแดงก็คือ MSI ดังนั้นเนี่ยนี่คือการรวมสเปคที่ประกอบไปด้วย MSI ทั้งหมดเท่าที่จะเป็นไปได้ ดังนั้น CPU ฮะ เป็น i5 14 400 Turbo 4.7 GHz ครับ นี่คือ 10 Core 16 Thread การ์ดจอฮะ อีการ์ดจอตัวนี้มันเป็นการ์ดจอ MSI ครับ GeForce RTX 4060 แต่ว่าตัวนี้เป็น MSI Gaming X ตัว NV Edition NV Edition คืออะไรฮะ มันจะเป็นตัว 4060 ตัว RAM 8 GB ที่ผลิตแค่ 6,000 ตัวทั่วโลกป่ะเสือ เคส ชุดน้ำ เมนบอร์ด การ์ดจอต่างๆนานาจะเป็น MSI ทั้งหมดนะครับ Power Supply 1000 วัตต์นะ A1000G ดังนั้นเครื่องนี้จะตกอยู่ที่ 44,430 ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมได้นะครับ โอเค มาต่อมาครับเกมแรกไปเลยดีกว่าฮะ อันแรก Full HD Extreme DLSS Balance เปิด Frame Gen 180 กว่าเฟรมครับ CPU 36% การ์ดจอ 90% CPU เย็นเจี๊ยบเลยฮะ ด้วยชุดน้ำจาก MSI M240 นั่นเองครับที่30 40 องศาเซลเซียสนั่นเอง โอ้โห frame rate คุณเสือครับ ทะลุไปเลยฮะ 170 เฟรมตรงนี้ผมมองว่าโอเคแล้วล่ะนะครับ นี่คือ Forbidden West Full HD DLSS Balance เปิด Frame Generation ครับ แล้วปรับทุกอย่างไว้ที่ High แล้วนี่คือเราเล่นที่ Full HD เนี่ยมันลาก CPU ไปล่อไป 43% เนี่ยเห็นปะ100 เฟรมเล่นได้อยู่นะ ถือว่าแรงนะ เพราะว่าผม test 1650เนี่ยโอ้โห 20 เฟรมครับ อันนี้ถือว่าแรงแล้ว ถือว่าโอเคแล้ว ต่อมาฮะ Forza Horizon 5 ครับ ต่อมาในมุมของพลังดิบครับ 2K พลังดิบครับ เนี่ย 2K พลังดิบก็ยังไหวอยู่นะ 126 เฟรม 120 110 125 เฟรม 124 เฟรม 125 เฟรม เห็นปะ CPU แม่งเหลือจัดเลยนะ นี่คือ Full HD ด้วย CPU ละ 30%เท่านั้นครับ เกมต่อมาครับ จะเป็น The Last of Us Part 1 Full HD FSR 3 Native AA เลยแล้วกัน เอาเป็นว่าประมาณนี้ นี่ยกตัวอย่างให้ดูนะ นี่คือ FSR 3 Frame Gen ครับ แล้วพลังดิบด้วยนะ ถือว่าเป็น Native แล้วเปิดแค่ Frame Gen ด้วยได้อยู่ที่ประมาณ 120 เฟรม ถ้าเราเปิดเป็น FSR Balance แล้วเปิด Frame Gen เหมือนเดิมใช่ปะเห็นปะดูเฟรมดิ มันจะขึ้นถึง 107 เลยนะ ไม่ใช่ 110 ละ แต่ผมมองว่าภาพมันจะได้เท่านี้และเฟรมมันจะอยู่ที่ 160 ต่อมา Helldivers 2 ครับ Full HD Render Scale เป็น Balance นี่คือปรับสุดแล้ว Ultra Full HD Ultra ว่ะ โอ้โห มันมา 80 เฟรม ชิบหาย มาแล้วฮะ Machine Gun มาแล้ว อยู่ที่ 82 เฟรมครับ ย้ำอีกรอบนึงนี่คือปรับสุดนั่นเองครับ 87 88 เฟรมปรับสุด ปรับ Ultra ลอง Dragon's Dogma ไปไหนๆกันไหนแล้ว Full HD มันมี FSR 3 Dragon's Dogma Full HD ปรับ High ครับ อ่ะเป็นพลังดิบครับ พลังดิบประมาณ 78 เฟรมครับ70 72 เฟรม Full HD ปรับ High พลังดิบครับ 70 เฟรม 70 80 เฟรม นี่คือ Dragon Dogma 2 ครับ เอ้ย เล่นได้แล้ว test ได้แล้ว Wi-Fi M เมืองแฟมครับปะไปดูกัน Full HD on X2 ว้าว ทุกอย่าง Very High X2 Very High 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 เนี่ย 150 เฟรมเนี่ย เล่นได้แล้ว อันเนี้ยเล่นได้แล้วจริง ๆ สาระเลย เล่นได้จริง ๆ ทุกอย่างเนี่ยแม่งแบบ แม่ง perfect มาก ทุกอย่างแม่งเร็วหมดนะนี่ 150 เฟรมนะเนี่ย โอ้โห แม่งแบบ ไอ้เหี้ยรู้สึกว่าการ์ด CPU แม่งทำให้คอมแม่งแรงขึ้นเยอะเลยนะ แม่งแรงแบบแรงแบบเห็นได้ชัดเลยอะแบบมันส่ง 400 ไปได้อีกนะครับ FiveM รายที่2มากินแรม19 กิกเนี่ย Red Dead Redemption 2 ฮะ โอ้ Full HD ฮะ Texture ไป Ultra ที่เหลือเป็น High ไม่ตายสิสุดท้ายฉันก็ไม่เหลือใครเหมือนเดิมสิมันจะมีมาอีกไหมโอ้ ฉันรู้แล้วฉันจะเอาลงแกลงยังไงนะพวก ให้ตายสิคุณเสือ มันสู้ฉันน่ะ ตายซะ ตายซะ เกิดนี่คือ Marvel Spider-Man Miles Morales Full HD ครับ DLSS Balance Frame Gen ใช่ปะแล้วทุกอย่างทุกคนจะเห็นเป็น Very High หมดเลยเว้ย Ray Tracing นี้จะเป็น High นะครับ โอ้พระเจ้าคุณเสือคุณดูนั่นสิอุ้ย อันเนี้ยผมจะบอกตามตรงนะ แบบไม่ปากตอแหลเลยนะ CPU มีผลมาก ปิด frame gen อุ้ยโอ้ปิด frame gen ก็ยัง100เฟรมอยู่ดีว่า นี่ผมพูดจริงๆนะครับ ต่อไป Ark ครับ DLSS Balance Frame Gen มันจำเป็นนะ กราฟิกเป็น Full HD แบบกลางนะครับ โอ้เล่นได้สบายชิล100กว่าเฟรม นี่ Ark ภาคใหม่ อันนี้แหละครับ Unreal Engine 5 นี่แหละครับ โอ้ แรมกิน 16.2 ว่ะ Full HD ปรับ High แล้วกัน เออว่ะ โอ้โห เสือตามไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ผิดหวังในตัวมันเลยครับสำหรับอุ้ยแม่งลื่นชิบหายครับ อันนี้ไม่เห็นกูนะโง่นะ300 เฟรมครับ อุ้ย ไม่ผิดหวังนะเสือ ไม่ผิดหวังครับไอตัวนี้ไม่ผิดหวังเลยครับ กูถามจริงๆมันไม่ตาย โอเคพระเจ้า 360 380 อันนี้คือทำได้ดีเลยนะครับสำหรับ i5 14400 เพราะมันอิง CPU เป็นหลักไง ตายโง่ควาย มึงวางเป้าดีๆดีดังนั้น CPU ฮะ เป็น i5 14400 Turbo 4.7 GHz ครับ นี่คือ 10 Core 16 Thread Mainboard เป็น MSI Pro B70M-P DDR5 อย่างที่ผมบอก RAM เยอะนะครับ RAM เป็น 32 GB DDR5 ครับจาก Kingston Fury เป็นตัว RGB นะ RAM เยอะเป็น DDR5 ด้วย Bus Speed 4,800 MHz ใช่ไหมคุณเสือครับ การ์ดจอฮะ อีการ์ดจอตัวนี้มันเป็นการ์ดจอ MSI ครับ GeForce RTX 4060 แต่ว่าตัวนี้เป็น MSI Gaming X ตัว NV Edition NV Edition คืออะไรฮะ มันจะเป็นตัว 4060 ตัวแรม8 GB ที่ผลิตแค่ 6,000 ตัวทั่วโลกป่ะเสือ Power Supply เนี่ยเป็น MSI MPG A 1000G MSI MPG A 1000G เนี่ยคือ 1,000 วัตต์นะ Power 1,000 วัตต์ 80 Plus Gold ประกัน 5 ปีนะครับ ตัวเคสครับ เป็น MSI MAG ตัว Force 320R นะครับ ข้างหน้า 3 พัดลมหลัง 1 พัดลมนะครับ สวยงามเห็นไหมตัว storage เป็น SanDisk ครับ SSD M.2 เป็น SATA เป็น SanDisk 200 GB จาก SanDisk ตัว X400 นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดน้ำเป็น MSI Core Liquid M240 ชุดน้ำ2ตอน 240มิลลิเมตรอันนี้จะเป็น strip เห็นปะเป็น strip อย่างนี้ครับ แล้วก็ชุดน้ำ2ตอน 240 มม Intel Core i5 14400 นะครับ 65 วัตต์ครับ Socket L7 700 ครับ 10 Core 16 Thread Turbo 4.7 ก็ตรงรุ่นหมดนะครับ Mainboard ก็ MSI Pro B 760 MP ตัวนี้ Memory ครับ DDR5 32 GB ครับ Bus Speed 4,800 MHz นะครับ การ์ดจอครับ เป็น RTX 4060 จาก MSI ครับ ตัว NV Edition 115 วัตต์ ผลิตแค่ 6,000 ตัวในโลกนะ8 GB G DDR6 จาก Hynix ตรงนี้นะครับ โอเค เอาประมาณนี้ครับ นี่คือ MSI Computer Set จาก iHAVECPU ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ รวมอุปกรณ์ทุกอย่างจาก MSI เนาะประมาณนี้แหละ ครบหมดประมาณนั้น เราตัดสินใจดูแล้วกันเนะวันนี้ก็คือ MSI Computer Set ครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ